วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าวันรุ่งขึ้นเมล่อนเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เมื่อวานเราได้อัพคลิปลงไปแล้ว สังเกตว่าน้องมีดอกที่บานแล้วซึ่งเป็นดอกตัวผู้นั่นเอง ช่วงนี้น้องเมล่อนก็จะโตไวมากๆเลย ในแต่ละวันความเปลี่ยนแปลงจะเห็นได้ชัดเจนทั้งความสูงของต้น แล้วก็ดอกที่ถ่ายวันนี้ ซึ่งเป็นต้นเดียวกับต้นนี้เลยถ่ายเมื่อวาน จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องหมั่นสังเกตน้องบ่อยๆว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง มีแมลงมาเกาะเยอะไหม แมลงเป็นแบบไหน แล้วมันจะเป็นพาหะของโรคอะไรไหม ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยไม่เสียเวลาในการปลูกน้อง ไม่อย่างนั้นถ้าเราลืมสังเกตน้องไปเนี่ย น้องอาจจะติดเชื้อโรคจากแมลงหรือจากเชื้อรา เกี่ยวกับน้ำค้างหรือฝนก็ได้ ทีนี้ก็จะทำให้เราอะเสียเวลาเปล่า วันนี้เรามาอัปเดตต้นเมล่อนสายพันธุ์อโรมา ทั้งหมดมี เก้า ต้น เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยว่าน้องจะรอดทั้งหมดกี่ต้น ติดตามชมคลิปกันได้เรื่อยๆเลยจ้า